เอาไปทอด เอาไปคั่ว เอาไปผัดได้หมด
กินมาเหรอ
มันติดโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะ
หนอนห้อยตัวนี้
นี่
น้อย
กลายเป็นอันนี้ละ
สอง รสชาติมันคือ มันคืออะไร มันเป็นอะไร
เต็มเลยอะ เตาฮ้อนๆ มันจิบอุ่นๆ สวัสดีเจ้า โอมาชอบพาคุยเหมือนแควคุยจุกอะ วันนี้นะเจ้า เหมยตกเจ้า เพราะว่าตะวาเนี่ยฝนตกนะเจ้า วันนี้เหมยตกเต็มเลยเจ้า บ่เห็นต้นไม้ บ่เห็นดอยเลยนะเจ้า ไปเจ้า เดี๋ยวน้องพรีมจะปาไปผ่อบรรยากาศนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะไปเซาะหยังกิ๋นตวย ไป นี่นะเจ้า ตังหน้าน้องพรีมนี่คือต้นบะหลอดนะเจ้า นี่ อันนี้คือแก่นตี้ยังบ่สุก เขียวๆ นี่
เขียวนี่มันสุกแล้ว
สุกเตื้อ ส่วนแก่นตี้เขียวแล้ว
สุกแล้ว แดงแล้ว
นี่แดงแล้วนะเจ้า อยู่บนนี้ ต้นเนี้ยต้นตะคบ ที่มากขนาดเลย เนี่ย เนี่ย มันแดงแล้ว นี่ กิ๋นปวกเหรอ
นี่รังปลวกอะ รังปลวก
แล้วมีตั๋วปลวกอยู่ก่อ
ชอบกิ๋นปลวกกั๋น ข้างในเป๋นปลวก
มันก็นึกว่าดินที่มันเป๋นฮู
ไม่ใช่ รังปลวกเลยอะ ปลวกมันยกมาทั้งรังอะ เอามาเลี้ยงไก่อะ เอ้ย ครับนะ
โอ้ เปิ้นได้เป๋นกระสอบเลยอะ กระสอบนี่คือดักแด้นะเจ้า ว่างๆ เดี๋ยวน้องพรีมจะปาไปเก็บ
ก็เป๋นยับตั๋วแม่มา
ไม่ มันแขวน มันห้อย มันห้อยตกหมดละ
มันเป๋นหนอนแล้ว เป๋นดักแด้ละ
ไม่ ยัง นี่เป๋นหนอนอยู่
ไหนๆ ที่เป๋นหนอนนะ เป๋นหนอน เดี๋ยวจะพาไอ้นี้เข้าไปในกระสอบ
เอามันติดโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะ
หนอนห้อยตัวนี้
นี่
น้อย
กลายเป๋นอันนี้ละ
นี่ เอาสีมัน นี่เป๋นแด้แล้ว เป๋นแด้ เป๋นตั๋ว เป๋นตั๋ว
ตั๋วเขียวๆ ก็คือแด้แล้วนะเจ้า
ดักแด้ ดักแด้
ถ้าตั๋วน้ำตาลก็เป๋นแด้แล้วเหมือนกั๋น
เป๋นแด้เสร็จจากนั้นก็กลายเป๋นของกิ๋นแล้วเจ้า
เอาไปทอด เอาไปคั่ว เอาไปผัดได้หมด
กินมาเหรอ
เอาเหรอ ดี ดี นี่ นี่
ลองจิ้ม
ลองจิ้มเอาหน่อยหนึ่งอ่ะ
รสชาติมันจะได้
ตั๋วหนึ่งอะ
ดักแด้คั่วนี่เจ้า อ่ะ ลองลอง
จิ้มตั๋วหนึ่ง
อ่ะ ลอง ลองดู
เลือกก่อน เลือกก่อน ตั๋วนี้อ่ะ
หนึ่ง สอง รสชาติมันคือ มันคืออะไร มันเป็นอะไร
รสชาติมันมันๆ เลยอะ
อ่ะ ลำอ่ะ ไหนว่าบ่มัก
ลำ ลำละ ลำละ
เออ อ่ะ เก็บ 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 มันตก
อุ้ย ลำอะ
มันคืออะไร มันกินยังไง
แล้วกินแบบไหน
กินแบบไหน
แล้วกินแบบไหน
กินแบบไหน
เอาเข้าปากแล้วก็เอาเข้าปาก เอาเข้าปากแล้วก็เอาเข้าปาก เต็มเลยอะ แต่ซาลาเปาไส้เค็มของเตียนเลยนะ
อ๋อ เหมือนแจ๊ะวันเนี้ย
ไม่ใช่ข้าวมันไส้ของเตียน
อากาศเย็นนะเจ้าวันนี้
นี่หนาวมาก
ขนมจีบอุ่นๆ นะเจ้า ซาลาเปา
ซาลาเปาฮ้อนๆ ขนมจีบอุ่นๆ
หนาวอยู่นะ
มีนาแล้วแหละ
เอาขนมจีบ 20 บาทครับ เอาสองถุงครับ ครับ